ครับ ผมอยู่ร้านฟ้าใสนะตอนนี้ กำลังสั่งกาแฟดำฮะ หนึ่งที่แล้วผมก็ยังสั่ง ข้าวหมกไก่ด้วยฮะกำลังจะกินข้าวหมกไก่ต่อคิวอยู่ฮะ ข้าวหมกไก่ทานนี่ที่นึงครับ
30
40ครับผม
มกเซจานหนึ่งกินนี่เสื้อสีขาวเอาแล้ว
นะฮะก็ นี่ฮะน่ากินมากครับข้าวหมกไก่นี่ฮะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยดูน่ากินมากเลย
ส่งเมืองนอกเลยนะคะ
นะครับข้าวหมกไก่คนเยอะเนาะ คนน่ากินฮะ ข้าวหมกไก่แล้วก็น้ำซุปด้วยครับใส่จานครับผม
มันพิเศษ มกพิเศษจานนึงจานนี้ จ้าเดี๋ยวแกถ่ายรูปก่อน
โอเคครับไม่เป็นไร <coughs> เขานิยมสั่งไก่ย่างหรือไก่อบมั่ง
ถ้าไก่ข้าวหมกก็กินกับไก่ข้าวหมกค่ะ
อ๋อได้ไก่ทอด
ข้าวหมกและข้าวมันก็ใช้กับไก่อบ
อ๋อโอเคเนอะไก่หมกธรรมดาแล้วกันนะ
บางคนเขาก็เปลี่ยนจาก
กินได้
เป็นไก่อบ
นี่ได้
ค่ะเดี๋ยวน้องจัดให้
โอเคครับนี่ฮะ เรียบร้อยครับ โอ้น่ากินครับร้านนี้เป็นร้านโอเคเลยครับคนเยอะเลยฮะ
ไลฟ์สดเหรอคะ
ไม่ครับถ่ายยูลง YouTube ท่องเที่ยวฮะ ร้านมาริยานี่ฮะ ข้าวหมกไก่ มาริยานะฮะนี่ครับตามนี้เลยครับ น่ากินฮะ หาที่นั่งสว่างสว่างนิดนึง
จ้าเดี๋ยวจัดเครื่องเคียงให้
ข้าวหมกไก่ อย่าง <coughs> นี้อีกสอง
สองกล่อง
แล้วก็ข้าวหมกไก่ทอดย่างอ่ะไก่อะไรอีกอย่างอีกสองไก่เป็นสี่นะธรรมดาหมดเลยครับ ขอช้อนนะฮะ ช้อนมีไหมครับช้อน เอาอยู่นู่น เนี่ยนี่ครับ ในบรรยากาศของที่ สิชลฮะมาแล้วครับขอบคุณครับผมเนี่ย
ธรรมดาแบบนี้ถ้าแบบนี้อัน40
อ๋อครับผม
เอาแบบนี้นะคะ
อะไร นี่ มีผักให้ด้วยครับเนี่ย <coughs> แล้วก็ จับลึกๆก่อน
เดี๋ยวรอไข่ลวกนะคะ
อ๋อขอบคุณครับเนี่ย สั่งไข่ลวกไปด้วยฮะมื้อเช้านี้เรียบง่ายอยู่นะทีแรกว่าจะไปกินที่บ้านนั่นแหละแต่ว่าเอ้ย กินร้อนๆให้เห็นบรรยากาศเขากินกันเดียวเป็นไงฮะ นี่ ร้านอิสลาม เลย ชิมเลยครับ น้ำ ใส่ใบไม้มาด้วย อร่อย นี้เป็นแบบ เอา ข้าวหมกไก่ไปฝากมันเพราะว่า กินไก่ทอดทุกวันเบื่อเบื่อ ข้าวหมกไก่สีเลยครับ เดี๋ยวอุ่นผักกะเพราที่บ้านหน่อย อร่อย ก็ อยากกินข้าว อย่างอื่นเพิ่มเติมเหมือนอาหารใต้แต่ว่าไม่มี ก็จะไม่มีชามใส่ให้กินห่อหมกอะไรเงี้ย พิเศษ40ธรรมดา30โอ้ ไม่แพงเลยครับ อยากกิน แกงถุง ผักดีเลยฮะ อาหารใต้ ดูก่อนเพื่อมีอะไรกินได้นะครับ ลืมกดอีกแล้วผมเบื่อจริง เวลากิน ลืมกดก็บ่อยครั้งครับ ใส่แม็กกี้ไปแล้วฮะ ยกออกดีกว่ากินง่ายกว่า นี่ครับ ไม่อันนี้ไม่ถามราคา ราคามา ในตลาดแบบนี้ก็ไม่ต้องคิดเลยมากครับราคาไม่น่าแพงละ ลืมกินน้ำซุป ของข้าวหมกชิมนิดนึงฮะรสชาติเป็นไง อ๋ออร่อยร้อนๆนะ ต่อด้วยข้าวต่อด้วยนี่ครับ ไข่ลวกหวังว่าคงไม่ร้อนลวกปากผมนะ อร่อย ผ่านไปสำหรับไข่ลวก และนี่ก็กินแบบละเลียดได้ฮะ กินน้ำครับนี่น้ำของข้าวหมกไก่มาให้ด้วยฮะมีครบหมดนะ คนเริ่มหายไปแล้ว สำหรับผมอะ เวลาผมเลือกร้านนะ เวลามากินอย่างนี้นะ ผมก็กินได้หลายอย่างนะอาหาร ก็ดูว่าร้านไหนคนต่อคิวเยอะแม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใส นั่นแหละเป็นร้านที่ผมจะกินมาแล้วครับ ขอบคุณครับ มานะฮะ4 กล่องขอบคุณครับผม1 2 3 4นะให้ นาลีแล้วก็ แก้วการเก็บฮะนาลีไม่ค่อยกินข้าวเช้าอะซื้อไป แก้วการเก็บ ซื้อไปเผื่อเฉยๆฮะปกติเขาจะไม่กินเลย แต่ถ้าเกิดมาเดินตลาดกับผมนะ ก็ <laughs> เห็นแล้วอยากกินไปด้วยอย่างเงี้ย ไม่ได้ชวนมาก็ กำลังหาที่พักคืนนี้อยู่ครับ โอ้วันนี้ช่วงใกล้สงกรานต์นะที่พักมันโอ้โหหายากครับ เต็มคือวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ไม่ได้หาที่พักไว้ล่วงหน้าก็คือให้เด็กๆวางแผนกันวันต่อวัน แล้วก็หลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยที่พักมันช่วงสงกรานต์ผมจองไว้หมดแล้วครับสมุยพะงันเต่านางยวน แล้วก็โฮมสเตย์ตามที่จองไว้เรียบร้อยทั้งหมดฮะ <coughs> อย่างนี้สิโอ้ ค่าโควิดร้อน ครับก็ เวลาถ้าจะจองที่พักใกล้สงกรานต์หรือวันหยุดเนี่ยจองไว้ก่อนนะ เพราะว่าที่พักที่มันเป็นที่ต้องการเยอะๆอย่างติดทะเลอะไรเงี้ย <coughs> ถ้าเกิดราคาแบบที่จับต้องได้นะอย่างเงี้ยคืนนี้มีที่พักว่างอยู่ติดทะเลเลย แต่ราคาเป็นไงล่ะ 3,900 ก็ไม่แพงครับ จริงราคาถ้าเกิดว่าไม่ใช่ช่วงไฮ ราคาก็ไม่แพงครับ 2,000 ร้อน โอเคเดี๋ยวหวังว่านาลีคงหาที่พักได้เรียบร้อย นะพรุ่งนี้เช้าเอารถขึ้นเรือมุ่งหน้าสู่สมุยฮะสำหรับวันนี้กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมาก พาไปวัดไอ้ไข่นะแล้วก็คงหาอะไรกินนะแล้วก็กลับมาพักผ่อนนะ อาจจะเดินเล่นในเมืองสุราษฎร์ธานีฮะตอนนี้คิดว่าจะพักในเมืองสุราษฎร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ ซื้อนี่เพิ่มนะครับไก่ทอด ทั้งหมด ผมซื้อไป150 บาทได้เยอะมากเลยครับเนี่ยร้านนี้แนะนำฮะ ทอดก็อยู่หลังๆร้อนๆเลยครับมาใหม่ๆร้อนชิ้นละ10 บาท10 บาทฮะ
95นะเพิ่มไป
เนี่ยซื้อไปเพิ่มฮะเนี่ย ให้กินกันอิ่มใครจะกินไก่กินข้าวหมกไก่แต่ผมเดาว่าเด็กๆชอบกินไก่ทอดนะ โอเคจบคลิปสมบูรณ์แบบครับ ร้านแรกก็กินไก่ทอดอีก แล้วนะครับ
เอ้า
रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी, उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्ज्याङ रेशम फिरिरी।